อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มารยาทสุภาพชนจงรักษา มีสัมมาคารวะไม่กล้าแข็ง อ่อนโยนได้ไม่อ่อนแอแม้อ่อนแรง มีใจแกร่งรู้เอื้อเพื่อส่วนรวม
ในหนูดูในทีวีแล้วท่านก็ทำงานหนักมาก หนูก็เลยสงสารท่านค่ะ คุณแม่เล่าเรื่องในหลวงให้หนูฟังค่ะ ทุกคืนแม่หนูจะบอกว่าให้แม่หนูดูข่าวก่อนและหลังจากนั้นแม่หนูก็จะพาหนูไปนอน
ตั้งแต่เกิดมาในบ้านเราก็มีรูปของในหลวงอยู่แล้วครับ
ที่บ้านหนูมีรูปในหลวงในห้องย่าไหว้ในหลวงทุกวันเลยค่ะ ในหลวงทำต้นไม้ส่งต้นไม้ แล้วก็สร้างฝนเยอะๆ ทำอะไรเยอะๆ ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆ หนูร้องให้ในหลวงก็เพราะว่าในหลวงแต่งเองค่ะ ในหลวงทำอะไรก็เก่งค่ะ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่องใจตื้นตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจมองพระผู้ทรงเมตตาเฝ้าดูแลประชาทั่วอาณาไกลไกลเมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดินบันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่อยากขอฝากกายและใจไม่จากไป ไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นบนคนทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบนคนทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใร ฉันจะไม่ ลืม
เอาละครับจากที่น้องๆนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับความพอเพียงมาถึงสองเรื่องด้วยกันแล้วของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ต่อจากนี้ไปนะครับพี่มิกและพี่เปิ้ลอยากให้น้องๆทุกคนครับได้วาดภาพอยากวาดภาพกันไหม พี่ๆนะครับอยากจะให้น้องๆทุกคนวาดภาพ มาจากใจเลยนะ สมมุติว่าพูดถึงในหลวง อะไรที่ขึ้นมาถึงหัวเราอยากวาดอะไรไปวาดเลยโอเคไหมครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะว่าแต่ละคนวาดอะไรไปบ้างว่าโอเคไปไปวาดภาพกันครับ
อ่ะพร้อมลุย
วาดโครงการฝนหลวงค่ะ คนตรงนี้ก็คือในหลวงค่ะ ในหลวงกำลังถือแผนที่แล้วก็คิดไอเดียได้ ก็ในหลวงก็เอาเครื่องบินมาโปรยสารให้ก้อนเมฆเกาะกันเป็นก้อน เป็นน้ำฝนตกลงมา พอตกลงมาหญ้าก็ขึ้นเพราะมันแห้งแล้งมากๆค่ะ
การวาดรูปท่านในหลวงทำโครงการแก้มลิงครับ โครงการแก้มลิงก็เหมือนพอฝนตกลงมาแล้วเราก็ไปกักเก็บน้ำไว้พอเราไม่มีน้ำใช้วันไหนแล้วก็เอาน้ำที่เรากักเก็บไว้เอามาใช้ครับ ในรูปก็มี ท่านในหลวงแล้วก็ ผู้คน แล้วก็ก้อนเมฆแล้วก็ฝนครับแล้วก็ทางน้ำ แล้วก็วาดลิงไว้แล้วตรงนี้ก็ที่กักเก็บน้ำ
หนูวาดในหลวงกับคุณทองแดงและคุณทองแท้ค่ะ ค่ะคือในหลวงและนี่คือคุณทองแท้และก็คุณทองแดงค่ะ และนี่ก็คือเป็นศูนย์ศูนย์รักสุนัขค่ะ ก็เป็นโครงการในพระราชดำริค่ะ หัวหินค่ะ ท่านก็จะ ช่วยสุนัขจรจัดค่ะที่พิการค่ะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะที่ สุนัขจรจัดที่พิการก็จะมาว่ายน้ำให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
อันนี้คือภาพในหลวงแล้วอันนี้คือเปียโนครับแล้วอันนี้ก็คือเพลงที่ในหลวงแต่ง ในหลวง เล่นเปียโนเก่งมากใช่ไหมครับแล้วผมก็อยากเป็นเหมือนในหลวงผมก็เลยมาวาดรูปนี้ครับ ผมรู้จักเพลงชะตาชีวิตครับที่ร้องว่านกน้อยค่อยบินมาเดียวดาย
หนูว่าในหลวงเล่นแซกโซโฟนเพราะว่าในหลวงเก่งด้านดนตรีค่ะ แล้วก็โครงการอันนี้หนูทำเป็นโครงการฝนหลวง พอน้ำฝนหล่นลงมา ก็จะทำให้ต้นไม้เติบโต ปลาก็จะอยู่ได้ค่ะ แล้วก็ตกมาให้หญ้าให้ข้าวโตค่ะ แล้วก็คนจะเอาข้าวไปกิน แล้วก็ส่วนฟางก็จะให้น้องควายกินค่ะ
พูดจริงทำจริง เกียรติคุณของคนเก่งที่เด่นชัด คือซื่อสัตย์ต่อวาจารู้หน้าที่ รักษาสัตย์หัดมุ่งมั่นหมั่นทำดี ส่งชีวีประสบผลดลบันดาล